สวัสดีครับ พบกับวัยรุ่นเมกานะครับผม วันนี้เป็นวันที่นัดกันไปเที่ยวนะครับผม เป็นทริปของ V-Cross หัวเดี่ยวนะครับ นัดกันไปเที่ยวที่เขาไผ่นะครับผม เป็นเส้นทาง ไลน์ฮาร์ดที่สุดของเขาไผ่นะครับผม
ไปด้วยกัน
ก็เชิญรับชม
ว่า
ได้เลยนะครับผมว่าเส้นทางมันเป็นยังไง ก็ถ้าถูกใจ ในคลิปอย่าลืมกดให้เป็นกำลังใจนะครับกด
ล่องลึกครับล่องลึกครับ
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับผม
โอ้
ค่อยๆหย่อนลงมาค่อยๆหย่อนลงมาเลย อ้าวแหงซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยได้ไหมถอยหน่อยได้ไหม
เฟือง เฟืองท้ายค้ำเฟืองท้ายค้ำเฟืองท้ายค้ำ เป็นไงขาโหด
ชักวิ่งลงมาเลยชักวิ่งมา
เรียบร้อยครับผม ต้องวินแล้วครับอันนี้รถสจวินครับ ไปแล้วครับ โอเคเบิร์ดปล่อยไปเลย เบิร์ดตรง เบิร์ดหักตรงหน่อย
รอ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 
ตรงหน่อยตรงหน่อยหักตรงหน่อยจิบหายแล้วป้ายทะเบียน
ถึงไหมถึงป้ายไหม
ถึงแล้วป้ายทะเบียน
เดี๋ยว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  ค่อยถอยไปตรงๆหน่อยนะครับ ถอยมาเลยครับ
กระดกไปแล้วครับป้ายทะเบียนข้างหลัง
เอาไม่อยู่
ข้างหลังโหนไปแล้วครับข้างหลังโหนไปแล้ว
ถอยมาเลย
รอดครับ
เอาพวงมาลัยซ้ายหน่อยครับเอาพวงมาลัยซ้ายไปเลย
รถเบิร์ดติดไปแล้วครับคำกลาง
ผมกดให้สจอยู่บนรถเลยครับ
คำกลางคำกลาง วินครับต้องวิน เอารถสจวินครับ
อ๋ออ๋อ
ตูดจากกระดกคว่ำไปแล้วครับ ตูดจะคว่ำตีนกาวอย่างนี้ครับ ลอยทุกคันเนินนี้ ไปครับ เอาไงกันเอาไงกัน
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
มาแต่ก็พวกมีประสบการณ์ล้วนๆครับ
พอพอตรงนั้นแหละพอแล้ว เอาเลยนะ
ไปแล้วข้างหลังก็หึมกันเต็มแล้วครับ รถเสียเบิร์ด
พวงอะไรพวงอะไรฝั่งนี้หน่อยพวงอะไร พอพอขึ้นขึ้นตรงขึ้นตรง เร่งเร่งเดินเบาเดินเบามาเดินเบาแล้วเดินเบามา
โอ้ โอ้ค้ำทั้งคัน
พอก่อนพอก่อนพอก่อนสจเดินหน้ารถหน่อยครับ เบาๆนะครับ
สวยงาม เนินล่องลึกเนินสลับเขาไผ่ครับไม่รู้เหมือนกันลายนี้มันอยู่ตรงไหนเบิร์ดพามา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดหน้าอกมาแล้ว
พอก่อนนะครับพอก่อน เดินเบามาเดินเบาขึ้นมา
สวย
พอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
หลุด มาจนได้ครับ
พอพอได้ไหมได้ไหมเอามาอีกอ่ะ ขึ้นอีกขึ้นอีก
วันนี้วินหลัง สจได้ทำงานครับวันนี้วินหลัง
อ๋อ
เสียเบิร์ดโคตรโหดครับเสียเบิร์ด
โอ้ยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวยงามไปเลย
มาได้ เฮ้ย ต้องขอบคุณได้เนพี่กรณ์หน่อยครับผมที่ โบกยางกระชั้นชิด
มา ขวาขวาลงไปขวาไปลงไปขวาเองขวาขวา ขวา
ซ้ายออกซ้ายซ้าย
ไปดูบนเลยดูบนทีนี้ดูบน
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
ดูบนไว้ดูบนไว้
ซ้ายซ้ายซ้าย โอเค ขึ้นมาซ้าย
ไปไว้เดี๋ยวตก
พอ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 ก่อนพอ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 พอก่อน
เอาไปถึงนี่เลย โอ้ล้อกระดกหมดสวยเลย
โอ้สวยงาม
โอ้โห
โอเค
โอเคไม่ต้องวิ่งแล้วล้อกระดกโคตรสวยเลยอ่ะสุดๆว่ะ
ไปแล้ว ดันไปแล้ว ดันไปแล้ว โอ้เบิร์ดแมงแมนคันเร่ง
ดูลายแล้วล้อพี่มันจิกไปแล้วมามันก็เลยขึ้นได้แล้ว
ของหนักแค่ไปตัวไม่จะลง
ใช่
เอาเบิร์ดดัน
ไปครับเสียเบิร์ดครับ ล้อลอยกับเอวเมื่อกี้ครับล้อลอยกับเอว โอ้รถมันมีดิฟปะดิ โอ้ โอ้ลอยลอย
ถอยถอยจากหลักไว้ถอยจากหลักไว้
เบิร์ดถอยตั้งหลัก
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยขึ้นซ้าย
พอ
ขึ้นซ้ายไป
ขึ้น
ซ้าย ซ้าย
ไป
ไป
ชุดไปโอ้
ตรงหน่อยตรงหน่อยตรงนิดนึง
แตะซ้ายไว้เบิร์ดแตะแล้วชุด
ซ้ายเนี่ยซ้ายไปก่อนอย่าเพิ่งขวา
ซ้ายไปก่อนซ้ายไปก่อน โอเค ซ้ายไปดันไปโอ้โห สุดสุด หนึ่งเดียวในใต้ลาหนึ่งเดียวในใต้ลามาอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้ เฮ้ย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 
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้
ไปครับสจไป ไป เจอเบิร์ดครับ โอ้โห คนถ่ายวิดีโอก็ฟัม
อะไร
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดให้พี่ฮอกไปโบกไอ้เบิร์ดหน่อย
จิตใจมึงทำด้วยอะไร
พี่ก่อนถึงบอกว่ามันโหดร้าย มา
เออไม่ต้องวิ่งเลย
เอาเอาเอา
อืมดูนะใจนะดูนะ เหลือเลย
มันโหดมันโหด
มันเหลือเลยแหละ
ปลายแดงมึง
ฟังวินก้อนพอก้อนพอก้อน
เพิ่งได้ปลายขาวเปล่า
เพิ่งได้ปลายขาวมาเพิ่งได้ปลายขาวมา
โอ้ยสุดยอดจริง
บกเบิร์ด
นี่สบายแดงคือสุดยอดเลยเนี่ย
บกเบิร์ด
พอพอวิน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 ลองค่อยๆเดินดิค่อยๆเดิน มาเปล่า ค่อยๆเดิน
ไม่ได้ไม่ได้หลังปัดหลังปัดหลังปัด
หลังมี
ก็ไปพัดตัดตัวเพลง
เนินสุดท้ายครับผมก่อนถึงจุดชมวิวของ เขาไผ่ลานฮอนะครับเป็นเนิน โค้งหักศอกครับเพราะว่ามุมในด้านในมันลึกไปแล้วก็เลยต้องขับแล้วก็หลบ ก็ชูดขึ้นมันจะเป็นหน้าตัดนะครับผมค่อนข้างขึ้นยากอยู่เนินนี้ครับผม ก็ลองดูในคลิปกันนะครับ
หลังเครื่องเคครับ
เกือบสามพัน
ครับเพียงแต่สามพัน
โอ้โหดับเครื่องแต่มาเต็มสูบเลย
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่อินเตอร์บนเป็นเคแต่
จะเป็นครับ
เทอร์โบเฉยครับ ไอ้เบิร์ดมึงโดนแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวขาด ให้วิ่งดึง
ขับขาดมาขวาเลย มาขวาชิดตรงนี้ตรงตรงเบิร์ดตรง เบิร์ดตรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ ให้ให้วิ่งดึงก่อนให้วิ่งก่อน
เอาเลย
เอาวิคอร์สไม่เคยยอมใครนะ
ไปเลยขึ้นเลยขึ้นไหลนู่นเลย เอาละ ดูดิดูดิ ดูเลย
อนุภาพพลิกโลกครับอนุภาพพลิกโลกครับ มาแล้วครับอนุภาพพลิกโลกครับลายใหม่เดินเกือกมาลายใหม่ครับไปครับผมไปแล้ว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  ดูดกลัวไอ้เบิร์ดมึงเอ้ย เสียเบิร์ดครับยังไม่ยอมครับ ไอ้ มันยอมตามไปดูครับเสียเบิร์ดแม่งเล่นอะไรไม่รู้ ตามไปดูครับ โก ไอ้เหี้ย แม่งโคตรดื้อเลยเหี้ย ต้องเจอพี่ฮอกกำกับอะ เสียเบิร์ดจัดอีกแล้วครับดันมาแล้วครับ อีสุแม่ง อนุภาพพลิกโลกจริงครับซื้อคันนี้ไปครับผมบอกตรงขาย ไม่ขาดทุนครับประสบการณ์สูง <laughs> เดี๋ยวก่อนดูมันยอมเมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหซูมแล้วครับ โอ้มันไม่ยอมจริงเว้ยโอ้ยแม่งโคตรโหดไอ้เหี้ยมึงมาได้ไงวะ โอ้ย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 กี่คนเว้ย เอาดิเอาดิเอากันมาดิเอากันมาดิ เอามาดิ เอากันมาดิ โอ้ย กดกดจริงครับซื้อคันนี้ไปครับผมบอกตรงขาย อ่าไม่ขาดทุนครับประสบการณ์สูง <laughs> เดี๋ยวก่อนดูมันยอมเมื่อไหร่ <laughs> โอ้โห
thirty-two, thirty-three, thirty-four, yikes. Pull up V I P
โอ้มันไม่ยอมจริงเว้ยโอ้ยแม่งโคตรโหดไอ้เหี้ยมึงมาได้ไงวะ
last week. I don't give a fuck about none of you creeps.
โอ้ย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 กี่คนเว้ย
เอาดิเอาดิเอากับมันดิเอากับมันดิ เอามาดิ เอากับมันดิ โอ้ย สุดสุด